ข้อ หก การปลูกและเก็บเกี่ยวข้าวโพดแต่ละรุ่นใช้เวลา สาม เดือน สิบห้า วัน จากนั้นทำการพักดินและเตรียมดินอีก สอง เดือน ยี่สิบห้า วัน แล้วจึงปลูกข้าวโพดรุ่นต่อไป ระยะเวลาของการเริ่มปลูกข้าวโพดรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สองห่างกันเท่าใด เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบ ในแต่ละรุ่นนะคะใช้เวลา สาม เดือน สิบห้า วัน หลังจากแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแล้วก็ต้องพักดินแล้วก็เตรียมดินอีก สอง เดือน ยี่สิบห้า วัน จึงจะปลูกข้าวโพดรุ่นต่อไปได้นะคะ ถามว่าระยะเวลาของการเริ่มปลูกข้าวโพดรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สองห่างกันเท่าใดนะคะ ก็มาดูนะคะวิธีทำบรรทัดแรก เขียนหน่วยก่อนค่ะ เป็นเดือน วัน บรรทัดต่อไปนะคะ การปลูกและเก็บเกี่ยวข้าวโพดแต่ละรุ่นใช้เวลาใช้เวลาเท่าไหร่คะ สาม เดือน สิบห้า วัน บรรทัดต่อไปนะคะ จากนั้นทำการพักดินและเตรียมดินอีก เท่าไหร่คะ สองเดือน ยี่สิบห้าวัน ใช้เวลาปลูกในแต่ละรุ่นนะคะ สามเดือน สิบห้าวัน แล้วก็ทำการพักดินแล้วก็เตรียมดินอีก สองเดือน ยี่สิบห้าวัน จึงจะปลูกรุ่นต่อไปได้นะคะ เวลาก็ต้องเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ ต้องทำวิธีอะไรคะ ทำวิธีบวก ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น บรรทัดต่อไปเขียนตามที่โจทย์ถามเลยค่ะ ระยะเวลาของการเริ่มปลูกข้าวโพดรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สองห่างกัน ทำการบวกเลข ห้า บวกด้วย ห้า ห้า ไว้ในใจ ห้า กลางออกมา นับรวมกัน ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ต่อไป นำหนึ่งบวกสองเป็น สาม ทดอีกหนึ่งเป็น สี่ นำสามบวกสอง สามไว้ในใจ สองกลางออกมา นับรวมกัน สามแล้ว สี่ ห้า ได้ ห้า เดือน สี่สิบ วัน บรรทัดต่อไปนะคะ หรือ สี่สิบวันนะคะ มีอยู่สิบ สี่สิบวัน ให้เขาไป สามสิบ เหลือเท่าไหร่คะ สามสิบ แล้วนับให้ถึง สี่สิบ ค่ะ สามสิบ แล้ว สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ เหลืออีกกี่วันคะ สิบ วัน ให้เขาไป สามสิบ วัน ก็คือเท่ากับ หนึ่ง เดือน ก็มาทดหนึ่งในหน่วยเดือนนะคะ ห้า ทดหนึ่งเป็น หก ก็จะได้ หก เดือน สิบ วัน ระยะเวลาของการเริ่มปลูกข้าวโพด รุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สองห่างกัน หก เดือน สิบ วัน ข้อหกตอบ หก เดือน สิบ วัน อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ